ครับและนี่ก็คือ
โอ้สำเร็จเลยครับวันนี้
บรรยากาศหลังเกมครับเจ้าจิ๊กซอว์ครับ
นี่คืออดีตยอดมวยด้วยนะครับไทยแลนด์ปิดสินชัย
หลังกระชากแชมป์มาจาก
นี่ครับ
แก่นอุบลมาได้ครับ
สม ถือว่าสมศักดิ์ศรีเลยครับสามเสียงสามเสียง
บรรยากาศหลังเกมครับ
เอายัง
มา พี่สาวอยู่ก่อนแล้วพี่ชายแดนอยู่นิดนึง
อะไรครับเอา
เอา จิ๊กซอเมื่อสักครู่นี้ขึ้นไปแล้วเราฉีดเท่าไหร่น้อง
ก็ รับบัตรฉีดจาก YTV 70,000 บาทครับ
จากไพรทีวี70,000 จากเซียนมวยล่ะ
ครับ เป็นตอนนี้ยังไม่รู้ครับ
อ๋อยังเดี๋ยวมีเป็นไงบ้างวันนี้เอาน้อง
นายกสร้อยมอบให้อีก50,000
ฮะ ห้ามอู้จาก
50,000 ก็แสนกว่าละ
แสนกว่าแล้วเอาถามพี่ศักดิ์เลยก็แล้วกันวันนี้เป็นไงบ้างครับผมวันนี้
ครับ ก็มั่นใจครับมั่นใจ น้องเขาซ้อมมาดีแล้วก็
ครับผม
พี่ไฝไทยแลนด์ก็เตรียมมาแก้เกมมาดีครับ
โอ
วัน้นี้สมบูรณ์มากก็มั่นใจทีมงานมั่นใจ
มีหนักใจยกไหนไหมมี
ไม่หนักใจเลยขึ้นมาเราก็ออกอาวุธรุนแรงอยู่แล้ว
ยกสี่นี่ไม่หนัก
ไม่หนัก
อ๋อ
ไม่หนักโอเคก็
ครับผม
บนล็อกเชียร์ มวยรองบ้างเป็นปกติครับแต่ว่าเราดูจากอาวุธตั้งแต่ยกหนึ่ง
ครับผม วันนี้ ครับ
ได้ยกต่อยกเราได้ทุกยก
วันนี้ก็ถือว่าน้องทำสำเร็จแล้ว
สำเร็จโอ้3ไฟท์ที่ผ่านมาก็ชนะมา3ไฟท์4ไฟท์รวมไฟท์นี้แหละครับ
คุณ เราไปนี้ด้วย
ครับ
นะครับในฐานะที่เป็นคนสนับสนุนเนี่ยอยากจะฝากแฟนมวยติดตาม จิ๊กซอต่อไปแล้วก็ติดตามค่ายมวย
ครับ
นายกสร้อยเบญจนพลยังไงครับ
ก็ ฝากติดตามนักมวย ของไอแลนด์ปิดสินชัยโดยการสนับสนุนของนายกสร้อยเบียงยองกับนักมวยทุกคนของเรา เต็มที่ทุกคน
ครับ
การฟิตซ้อมเป็นอย่างดีทุกคนครับ
เอาละครับผม
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับจิ๊กซอ วันนี้ไอ้ที่เราได้แชมป์เข็มขัดแชมป์เนี่ย มันได้เกิดจากอะไรเนี่ยเอาอาวุธอะไรเราได้
อะไรนะ อะไรนะ
เราชนะเขาลูกไหน
ก็น่าจะเป็น ยกสี่ครับพี่เขาแผ่วครับมัน
อ๋อยกสี่เหรอสามยกแรกล่ะไม่มั่นใจเหรอ
ก็มั่นใจครับก็ อาวุธพี่เขาก็เราก็ทนได้โดนแล้วทนได้ครับก็เลยแบบ
อ๋อคิดว่าคะแนนเนี่ยจะออกมาขาดขนาดนี้ไหม49-47ทั้ง3เสียงเลยนะ
ไม่คิดว่าจะขาดกันนี้เพราะว่าบนเวทีต่อยเองก็ ไม่รู้ว่ามันจะขาดขนาดนี้ครับ
อ๋อแต่ว่าเราก็ทำได้
ครับ
อาวุธเห็น
ครับ
คู่ต่อสู้แตกด้วย ยกไหนครับศอก
ครับ ยกแรกครับ
ยกหนึ่ง
ยกแรกคู่ต่อสู้ศอกแตกแล้วแต่ว่าเลือดเนี่ยมันจะไปทะลักช่วงยก3ยก4
ครับ
ใช่ใช่ครับ
เลือดเขาจะออกเยอะเลย
ใช่ครับ
ยกสี่เขาค่อนข้างที่จะมาแรงนะคู่ต่อสู้มาแรงเนี่ยเสียงเชียร์ตื้มตื้มตื้มเนี่ยตกใจบ้างไหมเนี่ย
มาแรงครับ ก็ไม่ตกใจครับก็เราก็มีแรงครับเพราะพี่เขาก็ได้ช่วงต้นยกครับ
เหรอ อ๋อ ครับผมชิงไว้กี่ครั้งแล้วเนี่ยกว่าจะสำเร็จเนี่ย
ครั้งนี้ครั้งที่สามครับ
ครั้งที่3แล้ว2ครั้งแรก
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้จากใครครับสองครั้งแรก
ของจากแหลมโพ
ไม่ได้ครั้งนี้สำเร็จแล้วนะ
ครับ
เอาละครับผม
อ่ะ
วันนี้
ตอนนั้นชิง 108
อยากจะขอบคุณใครบ้างเอาขอบคุณใครบ้างเข็มขัดแชมป์เส้นนี้เนี่ยเอา
ก็
อยากจะได้สำเร็จแล้วเอาขอบคุณใครบ้างเนี่ยเอา
ขอบคุณพ่อเทแลน ท่านสมศักดิ์และนายกสร้อยแล้วก็ผู้สนับสนุนทุกท่านแล้วก็ทีมงานพี่นีทุกคนครับก็วันนี้
ครับ
ทำเต็มที่ครับก็ขอบคุณทุกคนที่
อายุเท่าไหร่นะอายุ
19
จังหวัดไหนเนี่ย